แจ้งข่าวดีรัฐโอนเงินเยียวยาช่วยเหลือแล้ว 33 จังหวัด จังหวัดไหนที่ได้บ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะมาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้าน้าอาทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนนั่นเองค่ะ เมื่อคืนได้ทำการโอนเงินให้แล้วนะคะ 33 จังหวัดนั่นเองค่ะ ซึ่งมีเงินเข้าแล้วนะคะ 19,175 ครัวเรือนนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่มีสิทธิ์นะคะ แต่ว่ายังไม่รับการโอนเงินหรือว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ให้ติดตามการจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งในสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ ซึ่ง 33 จังหวัดนะคะ ที่เป็นครัวเรือนประสบอุทกภัยในพื้นที่นะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็อีก 33 จังหวัดได้แก่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครสวรรค์ นครราชสีมา ปทุมธานี ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร เพชรบูรณ์ ภูเก็ต มหาสารคาม ลพบุรี ลำปาง ศรีสะเกษ สมุทรปราการ สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ สตูล หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุทัยธานี และอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเงินเข้าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยเพื่อเป็นข้อมูลด้วยนะคะ ส่วนในการจ่ายเงินเยียวยานั้นนะคะ ก็จะจ่ายทั้งหมด 3 สเต็ปด้วยกันนะคะ ครัวเรือนที่ท่วมไม่เกิน 1 เดือนนะคะ จ่าย 5,000 บาท ครัวเรือนที่ท่วมไม่เกิน 2 เดือนนะคะ จ่าย 7,000 บาท และครัวเรือนที่ท่วม 3 เดือนขึ้นไปค่ะ จ่าย 9,000 บาทนั่นเองนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ให้ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02 637 3511 ในวันและเวลาราชการนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องใด อยากให้บุ๋มตามข่าวไหน คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ